ONE Law Talk ในหมวดความรู้ที่ผมไปทำ In-House Training ให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูง โดยเฉพาะที่เป็นลูกค้ากันมาก่อน หรือว่ายังไม่ได้เป็นลูกค้าแต่ว่าก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับ ก็งานนี้ก็เป็นงานที่ เพื่อนเองซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ ตกแต่งภายในให้กับ ช็อป หรูๆนะครับกับ สินค้าที่มาจากต่างประเทศนะครับก็ สนใจอยากจะรู้เรื่อง M&A อยากจะรู้เรื่อง Joint Venture เป็นอย่างไร เพราะว่ามี คู่ค้าที่เป็นต่างชาติอยากจะมาร่วมลงทุนนะครับ ก็เลย ไปให้ความรู้ใน 1 วันเต็ม 1 วันเนี่ยสไลด์ร่วม 100 หน้าพร้อมกับ Case Study อีกประมาณ ผมว่าต้องมี 40-50 เคสใน 1 วันนะครับ ผมนำมารวบยอดเป็น ตอนๆใน One Law Talk แล้วก็นำมาย่อยเป็น 8 ตอนนะครับแล้วก็นำ Case Study หลาย ๆ เรื่องรวมถึงประสบการณ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง กับงานที่ ดูแลลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือคู่ค้าก็ตามที่เป็นเรื่องของ การซื้อขายกิจการ การร่วมลงทุนการ Joint Venture นะครับ ถ้าย้อนกลับไปในตอนที่ 1 ถึง 5 ที่จบไปแล้วเนี่ยเรายังเหลืออีก 6 7 8 ตอนนะครับ ในตอนที่ 5 ผมวิเคราะห์ให้เห็นเรื่องของ due diligence มีเรื่องของตัวกฎหมาย การตรวจสอบกิจการด้านกฎหมาย legal due diligence การตรวจสอบเรื่อง การเงินบัญชี เป็นเรื่องของ financial due diligence ซึ่งผมไม่ได้ทำแน่นอน เพราะว่าไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้น ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของภาษี การตรวจสอบกิจการด้านภาษี tax due diligence อันนี้จะต่างจาก tax health check หลายคนจะเข้าใจว่าจริงๆเหมือนกันจริงๆไม่เหมือนกัน tax due diligence คือค้นหาความเสี่ยงทางภาษี แล้วใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองมูลค่า ที่จะลงทุนหรือซื้อขายกิจการกัน นั่นคือเอาไว้ใช้ discount หรืออีกกรณีหนึ่งก็เป็นการต่อรองในเรื่องการจ่าย ให้ช้าลง หรือนำไปใส่ใน escrow account ที่มี escrow agent คนกลาง คอยดูแลเงินตรงนั้น อันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งในที่สุดพอ due diligence ก็จะนำไปสู่เรื่องสัญญา M&A หนีไม่พ้นเรื่องสัญญา ในตอนนี้เป็นตอนที่ 6 จาก 8 ตอน ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการ in-house training เจ้าของกิจการไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ขายหุ้นเดิม หรือขายหุ้นใหม่ หรือมีทั้งสองกรณี เห็นตัวอย่างก่อนหน้านี้ใน One Law Talk ที่วิเคราะห์ให้ฟังว่าเจมาร์ทไปลงทุนในสุกี้ตี๋น้อย 30% แบ่งเป็นหุ้นเดิม 17 กว่าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของเดิมได้ก็ใช้วิธีการวางแผนภาษีออกไปที่ฮ่องกง หุ้นใหม่เพิ่มทุนบริษัทได้ เงินก็วิ่งเข้ามาบริษัทอีก 600 ล้าน เจมาร์ทลงทุนไปประมาณ 1,200 ล้านได้หุ้น ในที่สุดในสุกี้ตี๋น้อยชื่อว่าบริษัท BNN Restaurant Group ประมาณ 30% ใช้เงินประมาณ 1,200 ล้าน นั่นคือเกิดขึ้นในปี 2565 วันนี้เรากำลังคุยกันในปี 2568 นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือพอเราพูดถึง M&A หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าจริงๆ M&A เนี่ยจะต้องเริ่มตรงไหน แล้วจะไปอย่างไร แล้วจะจบที่ตรงไหน ให้นึกภาพครับถ้าลากเส้นเนี่ย M&A จะเริ่มที่ Pre M&A แล้วก็ไปกระบวนการ M&A แล้วก็ไป Post M&A ในการคุยเรื่อง Pre M&A ก็จะคุยกันเรื่องของ Deal Structure การออกแบบ Deal ที่จะซื้อขายกิจการ บางทีจะคุยเรื่องหุ้นแต่จบเรื่องทรัพย์สิน บางทีจะจบเรื่องทรัพย์สินจะไปที่กิจการ M&A Agreement ผมรวมถึงพวกเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเวลาเราเริ่มต้น Pre M&A เอกสารที่เกี่ยวข้องก็จะมีเอกสารที่ไม่เปิดเผยข้อมูลความลับ เพราะว่าต้องมีการล่วงรู้ข้อมูลกัน ผมก็จะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ ท่านจะเห็นว่าในเส้นของตัวสไลด์ที่ผมวางเป็นเส้นเป็นแนวไว้เนี่ย จะเริ่มต้นด้วย non disclosure agreement สัญญาไม่เปิดเผยข้อมูล ไม่เปิดเผยความลับ ก็มีเงื่อนไขเรื่องเวลาไม่เปิดเผยนานแค่ไหน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี หรือบางทีก็เรียกว่าเป็นสัญญารักษาความลับที่เรียกว่า confidentiality agreement นะครับ อันนี้จะทำแยกเป็น 1 ฉบับก็ได้ หรือจะทำไปซ้อนอยู่ในเอกสารที่เรียกว่า MOU Memorandum of Understanding หรือ LOI Letter of Intent เอกสารเหล่านี้มีความผูกพันเป็นข้อสัญญา ดังนั้นจะให้ผูกมัดก็ระบุไปว่าผูกมัดในเรื่องใดข้อใด แต่ถ้าจะไม่ให้ผูกมัดไม่ให้ผูกพันกันก็กำหนดไว้ บางทีก็จะเรียกว่า non binding offer หรือว่าเป็น NBO เอกสารที่ไม่ผูกมัดผูกพันกัน แต่ว่าก็ใช้มารยาทกันทางธุรกิจ แต่ก็ต้องระวัง ช่วงหลังๆก็เริ่มจะเห็นมากขึ้นว่าก็ไม่ค่อยจะมีมารยาททางธุรกิจกัน ไม่มีคำว่าสัญญาสุภาพบุรุษ gentleman agreement นะครับ ธุรกิจคือธุรกิจ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับว่าเวลาเราเจรจาเรื่องซื้อขายกิจการร่วมทุนเนี่ย อย่าทำตัวเป็นลูกแกะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าหมาป่า สิงโต หมาจิ้งจอกอะไรอยู่เต็มไปหมดเลย ต้องระวังตัวนะครับ ผมแนะนำให้ท่านไปดูหนังก่อนหน้านี้แล้วนะใน Netflix ชื่อว่า Startup อันนั้นลูกแกะชัดๆ ลูกแกะชัดๆ ไม่รู้เรื่องธุรกิจเลย แล้วก็มองโลกสวย คิดว่าเขาซื้อหุ้นจริงๆเขาซื้อคน แล้วก็ถูกล็อกไปด้วยเงินไม่กี่พันล้านวอน ประมาณ 3,000 ล้านวอน ถูกล็อกให้เป็น software developer ของกลุ่มที่เป็น Corporate Venture Capital ตั้ง 3 ปี แล้วก็ไม่ได้อยู่เกาหลีด้วย ต้องไปอยู่ที่อเมริกา อันนี้ในหนังก็มาจากเรื่องจริงนะครับ จินตนาการที่เอาเรื่องจริง ๆ มาผสมผสานกันนะครับ จาก NDA หรือ CA นะครับ ก็มาสู่ MOU ใน MOU ก็จะมีเอกสารแนบ เอกสารแนบก็เรียกว่า Term Sheet Term Sheet คือข้อตกลงเบื้องต้นในทางการค้าเบื้องต้นนะครับ เป็นเงื่อนไข <coughs> ว่าจะซื้ออะไรกัน จะซื้อหุ้น จะซื้อทรัพย์สิน จะซื้อกิจการ แต่เขาจะไม่บอกว่าจะซื้อคนนะ มันจะมีเอกสารที่ซ่อนอยู่ ก็ทนายที่ปรึกษากฎหมายนี่แหละครับ ช่วยนะครับนะถัดไปก็จะเป็นเรื่อง <coughs> เข้าไปสู่กระบวนการ due diligence ตรวจสอบกิจการทำ valuation ประเมินมูลค่ากิจการ แล้วก็ไปต่อที่เรื่องต่อรองราคา <coughs> ก็จะไปสู่สัญญา ถ้าซื้อขายหุ้นเดิมก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า SPA Sale and Purchase Agreement นะครับ ซื้อทรัพย์สินก็เป็น SPA ก็ได้นะครับ แต่ถ้าซื้อหุ้นใหม่ด้วย ซื้อหุ้นใหม่เพิ่มทุนด้วยแสดงว่าบริษัทเป้าหมาย บริษัทที่จะถูกร่วมลงทุนเนี่ยจะต้องมีผู้ถือหุ้น 2 กลุ่มหรือ 3 กลุ่มมากกว่าเดิม dilution เกิดแน่ เจ้าของเดิมหุ้นลดน้อยถอยลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะมีสัญญาอีกตัวหนึ่งเรียกว่า ShareSubscriptionAgreement เป็นสัญญาที่เข้ามาซื้อหุ้นใหม่ที่เพิ่มทุนออกมานะครับ แล้วจากนั้นก็จะไปสู่สัญญาตัวที่ 3 ถ้าเป็นซื้อหุ้นนะ ก็จะเรียกว่า Joint Venture Agreement หรือจะเรียกว่า ShareholdersAgreement ก็ได้ อันนี้ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ จะมี 2-3 สัญญานะครับ ก็ต้องใช้ที่ปรึกษากฎหมายนะแล้วก็มีที่ปรึกษาการเงินมาช่วยดูนะครับ ที่ปรึกษากฎหมายก็จะดูเรื่องข้อกฎหมายข้อสัญญา ดูเรื่องกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องการบังคับการฟ้องร้องในที่สุดนะครับ เนื้อหาที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่ได้มาจากการประเมินมูลค่ากิจการคือ valuation หรือที่ได้มาจากการทำ due diligence ก็คือเรื่องของจ่ายไม่หมด จ่ายบางส่วนหรือจ่ายช้า แล้วจ่ายแล้วไปอยู่ที่ไหนจ่ายไม่หมด ไปอยู่ที่ escrow account นะครับ แล้วก็อยู่กับ escrow agent ในอดีตเนี่ยในอดีตผมเอง ในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก็เคยเป็น escrow agent ด้วย แต่ว่าพอกฎหมายเปลี่ยนสักประมาณเกือบเกือบ20 ปีละ พอกฎหมายเปลี่ยนนะครับร่วม 20 ปีกฎหมายเปลี่ยนว่า escrow agent คือคนกลางที่ถือครองทรัพย์สินเงินสดตัว source code ของพวก license ต้องเป็นสถาบันการเงินจบเลยนะทำอาชีพนี้ไม่ได้ละเป็น escrow agent ไม่ได้ละในอดีตเป็นได้นะครับในอดีตเคยเป็นescrow agent ให้กับ license source code ของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์จากฮ่องกงนะครับแล้วเอามาให้บริการในประเทศไทยนะแล้วก็มีเงื่อนไขที่ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันก็ต้องหาคนกลางนะครับแต่พอกฎหมายเปลี่ยนเราก็ทำหน้าที่นี้ไม่ได้ก็ต้องไปธนาคาร ธนาคารก็จะมีค่าบริการของเขาส่วนใหญ่ธนาคารจะเก็บ เงินไว้แยกในบัญชีต่างหากเป็น escrow account ก็จะคิด ค่าธรรมเนียมไม่ใช่คิดดอกเบี้ยนะฮะ <coughs> เราฝากเนี่ยเราก็ได้ดอกเบี้ยธนาคารก็คิดค่าธรรมเนียมมานี่คือมีกฎหมายโดยเฉพาะนะครับใครจะทำเรื่อง M&A ก็ต้องเข้าใจโครงสร้างว่ามันมีตัวกลไกตัวกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องและต้องทำสัญญาอย่างไงนะครับ ถัดมานะครับตัวสัญญาให้เห็นภาพแล้วมันมีเงื่อนไขที่เป็นเขาเรียกว่า key term ในการเจรจาสัญญาผมเรียกว่า3 non นะเงื่อนไขคือ3 non คือ3ไม่3ห้ามนะครับเป็นเงื่อนไขที่เรียกว่าเป็นสิทธิปฏิเสธหรือสิทธินิเสธเป็น negative right นะครับ1คือห้ามแข่ง non competition ห้ามแข่งในสินค้าอะไรห้ามแข่งในพื้นที่ไหนอันนี้เป็นเรื่อง territory นะห้ามแข่งในสินค้าอะไรเป็นเรื่องของ product หรือว่า segmentation ห้ามแข่งนานแค่ไหนอันนี้เป็นเรื่อง period of time เป็นเรื่องเวลานะครับ non solicit non solicit ก็คือห้ามชวนลูกน้องเก่าลูกค้าเก่าคู่ค้าเก่าอันนี้ก็ใส่เงื่อนไขเข้าไป non disclosure non disclosure คือห้ามเปิดเผยนะฮะมาร่วมทุนกันแล้วเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยอย่าไปเปิดเผยคนอื่นไม่ทำเองไม่ชวนเองไม่แข่งเองแต่ว่าไปเปิดเผยคนอื่นนะครับแล้วก็ถ้ามันมีกรณีที่พิพาทกัน ในสัญญาเนี่ยก็มักจะมีเงื่อนไข ที่ให้เป็นเรียกว่าเป็น exit นะเป็นทางออกนะครับก็คือว่า บังคับซื้อนะฮะบังคับซื้อก็คือ call option call คือเรียกมาบังคับซื้อเลยนะครับ ซื้อหุ้นนะ ส่วนใหญ่จะใช้กับซื้อหุ้นแล้วก็กำหนดราคากันไว้ว่าเป็นราคาด้วยวิธีการคำนวณราคาอย่างไรนะครับจะเป็น book value จะเป็น fair value ต้องจ้างผู้ประเมินราคาอิสระมานะครับซึ่งเป็นคนกลางนะครับอันนี้คือ call นะอีกแบบหนึ่งคือ put option บังคับขาย put คือวางให้เขามาซื้อไปนะครับอันนี้คือ call option put option ต้องมีนะถามว่า เคยมีไหมที่ต้องมีทั้งสองฝั่งไม่ บางทีก็มีแต่ call option ท่านก็ต้องเจรจาให้ได้ว่าเอ๊ะทำไมมีแค่ฝั่งเดียวล่ะทำไมถูกบังคับซื้อฝั่งเดียวทำไมเราไม่สามารถบังคับซื้อเขาได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น call option put option มักจะไปด้วยกันเว้นแต่ว่าท่านเจรจาสัญญาไม่ได้อำนาจต่อรองไม่ถึง bargaining power ไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็น key term ในการเจรจาต่อรองต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับ ถัดมาผมก็เลยทำตัว checklist ขึ้นมานะครับ ท่านอาจจะเห็นว่ามันตัวเล็กมากแต่เดิมเนี่ยผมใช้จดเอาแต่ตอนหลังเนี่ยพอเราเห็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่มันมีประโยชน์ชื่อว่า Simple Mind Simple Mind เนี่ยก็เป็น Mind Map รูปแบบหนึ่ง มีให้เลือกเยอะนะครับนะเดิมใช้ของฟรี ตอนหลังก็ต้องจ่ายเงินแลกเปลี่ยนให้เขาบ้างนะก็ advance ขึ้นมาหน่อย ก็จะได้ Mind Map ที่เป็นเหมือนคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์ออกมาเยอะแยะเลย ผมก็เก็บ ข้อมูลจากประสบการณ์แล้วก็การค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยมาใส่ไว้ใน checklist ในเรื่องของ ShareholdersAgreement นะครับ ก็แบ่งเป็นทั้งหมด 6 คอลัมน์ 6 คอลัมน์ ในแต่ละคอลัมน์ก็จะมีเนื้อหาที่เป็นประเด็นเนี่ย ประมาณสักผมว่า 20 ประเด็นนะครับ เพราะงั้นพอเราพูดถึง 6 คอลัมน์เนี่ยก็ต้องมีร่วม100ประเด็น ที่จะต้องนำไปใส่ไว้ในสัญญาเป็น checklist นะข้อดีคือมันเป็น checklist มันเป็นเหมือน bullet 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 เพื่อจะเตือนเรา ว่าเวลาจะเจรจาสัญญาอย่างคอลัมน์แรกเนี่ยเรื่องกิจการ ท่านจะ M&A ท่านจะร่วมทุนในกิจการอะไร กิจการอะไรที่เป็นกิจการหลักกิจการเสริม นะฮะแล้วเป้าหมายเป็นอะไร ทิศทางเป็นยังไงนะครับ แล้วโครงสร้างองค์กรเป็นยังไงนี่อยู่ในกิ่งแรกเลยคอลัมน์แรกเลยนะครับ แล้วก็ ตัวธุรกิจที่สามารถจะผันแปรแตกและโตโตและแตกได้ ใครจะได้สิทธิ์ก่อน บริษัทร่วมทุนได้สิทธิ์ก่อนหรือเจ้าของเดิมได้สิทธิ์ก่อนอันนี้ก็ต้องตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการขยายกิจการไปที่อื่น นะ จาก organization ก็ลงมาเป็นฟังก์ชันเป็น business unit เป็น job description ไล่ลงมานะครับ ไปจนถึงเรื่องคน เรื่องคนก็จะ โยงจาก organization กับ business unit ไปเรื่องคนคือแล้ว board of director คณะกรรมการบริษัทว่ายังไง เป็นใคร เราถือหุ้นขนาดไหน เราต้องได้ board seat จำนวนกรรมการกี่คน อำนาจการลงนามนะครับ ไปต่ออีกนะ ทีมบริหาร เป็นใคร ตำแหน่งสำคัญพวก CEO CFO COO นะครับ ใครคุมบัญชี ใครคุมการเงิน ใครคุม procurement นะครับ นี่ก็ไล่ไปนี่คือฝั่งธุรกิจนะครับ กิ่งที่ 2 เป็นเรื่องของ shareholding โครงสร้างการถือหุ้น ถือหุ้นโดยใครครับ ถือหุ้นตรง จาก investor ทั้งสองฝั่ง หรือถือหุ้นผ่านบริษัทที่เรียกว่า investment holding company ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ปตทเนี่ยเขาก็มีบริษัทลูกที่ถือ 100%เรียกว่า investment holding เนี่ยชื่อว่า Innobic Asia เอาไปลงทุนใน Interpharma ใน IP ทั้ง 20%มูลค่า ร่วมพันล้านบาทนะ ร่วมพันล้านบาทนะครับปตทไม่ได้ลงเองตรงนะครับ หรือแม้แต่ปตท OR เหมือนกัน OR เนี่ยก็มีบริษัท investment holding ของตัวเองนะ ชื่อว่า Modulus Venture ก็ไปลงทุนใน Otari ลงทุนในบริษัทอื่นๆ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ลงตรง ก็ต้องมี investment holding นะฮะ จริงๆ แล้วมันมีเหตุผลเบื้องหลังอยู่เหมือนกันว่า การที่มี investment holding เนี่ยทำให้เวลามีกรณีข้อพิพาทกัน ฟ้องร้องก็อยู่แค่คู่สัญญา ไม่ได้ขึ้นไปปตทหรือปตท OR ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะครับถัดมาการถือหุ้นก็มีโครงสร้างหุ้นเป็นยังไงล่ะ หุ้นเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์หุ้นสามัญนะครับ หุ้นที่มีเตรียมไว้จะให้พนักงานคือหุ้น ESOP นะ Employee Stock Option มีให้ไหมนะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง เช่น หุ้นเล็ก ถือหุ้นอยู่ 30%เป็นหุ้นเล็กอย่าง J-Mart ถือ 30%ใน BNN Restaurant Group สุกี้ตี๋น้อยเนี่ย มันก็ต้องมีเงื่อนไขเรื่อง Reserve Matter ไม่งั้นฝั่งสุกี้ตี๋น้อย 70%ก็เสียงข้างมากก็ทำอะไรก็ได้หมด ไม่ใช่ มี Reserve Matter คือมีเงื่อนไขมีประเด็นที่สงวนไว้ ว่าจะใช้เสียงข้างมากพวกมากลากไปไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขเรื่องถ้าจะขายหุ้นต้องเสนอขายกับสุกี้ตี๋น้อยก่อนนะ วันหนึ่งเจมาร์ทอยากจะออกไปอยากจะ exit อยากจะ bye bye นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขเรื่อง drag along tag along วันอื่นวันถัดไปจะมีคนมาร่วมทุนด้วย ก็ต้องไปด้วยกันไม่ใช่ทิ้งกันนะครับ อันนี้ก็มีเงื่อนไขที่ใส่นี่คือกิ่งที่2นะโครงสร้างการถือหุ้นนะครับ ถัดมาเรื่อง management ทีมบริหารเป็นใครนะครับ ใครเป็นบอร์ด การประชุมเป็นยังไง ใครเป็น key man ใครเป็นคนสำคัญ แล้วก็มี3 non ด้วยว่าจ้างเขามาแล้วเนี่ย จ้างมาเป็น full time จ้างมาเป็น permanent หรือจ้างเป็น freelance อันนี้ก็ต้องใส่เข้าไป เห็นไหมครับรายละเอียดพวกนี้จะอยู่ในสัญญา ซึ่งสัญญาพวกนี้ต้องมีchecklist นี่คือ 1 2 3 กิ่งแล้วนะ กิ่งที่ 4 เรื่อง finance การเงิน การเงิน การเงินมาจากไหน funding เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเจมาร์ทเข้ามาลงเนี่ย600เนี่ย เจ้าของเดิมได้ไปแล้วนะครับ อีก 600 บริษัทได้ไป แสดงว่าบริษัทเนี่ยมีเงินจากเจมาร์ทมาลงทุน เพิ่มทุนโดยการซื้อหุ้นออกใหม่เนี่ย <coughs> อีก 600 ก็เอาไว้ขยายไปในต่างจังหวัด ที่สุกี้ตี๋น้อยเขามีแผนจะไปอะไรสระบุรี สุพรรณบุรีโคราชอะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเงินไม่พอ ต้องกู้แบงค์ทำไง ใครจะค้ำประกัน อันนี้คือส่วน finance นะครับ หลักประกันคืออะไรนะครับแล้วก็จะ IPO ไหมนี่พูดถึง finance นี่แล้ว IPO เข้าตลาดไหม แนวโน้มน่าจะเข้า ถ้ายอดขายเป็นพันล้านกำไรได้หลายร้อยล้านขนาดนี้เงื่อนไขน่าจะเข้านะครับนะฮะนี่คือ finance กิ่งที่ 4 1 business 2 shareholding 3 management 4 finance 5 accounting บัญชีหนีไม่พ้น หุ้นส่วนการร่วมทุนกัน M&A เนี่ยใครที่มาจากตลาดหลักทรัพย์จะเข้ามาลงทุนเนี่ยเขาจะต้อง 1 ระบบบัญชีต้องชัดเจนพอชัดเจนปั๊บเขาต้องเอางบการเงิน ของบริษัทเป้าหมายอย่างสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยบริษัทชื่อ BNN Restaurant Group เนี่ย เป็นบริษัทเป้าหมาย เป็นบริษัทที่ร่วมลงทุน เจมาร์ทเข้ามาลงทุนเจมาร์ทต้องเอาผลประกอบการขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเจมาร์ท ไม่ไว้ใจระบบบัญชีของสุกี้ตี๋น้อยเจมาร์ทก็จะหลังรั่วนะฮะถ้าเจมาร์ทวันหนึ่ง step up investment ขึ้นไปจาก 30%ไปเป็น 60% เจมาร์ทก็จะใช้ผลกำไรของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเข้าไปบันทึกอยู่ในงบการเงินรวมของเจมาร์ทที่เรียกว่า consolidation อันนี้ก็เป็นมาตรฐานบัญชีแบบมหาชนนะครับ ซึ่งระบบบัญชีก็จะไปโยงกับมาตรฐานแบบไหนล่ะ แบบ PAE ของไทยก็จะเป็น TFRS นะครับ ใช้ระบบ ERP เข้ามาช่วยไหมทำให้มันตรวจสอบได้ง่าย Auditor เปลี่ยนไหมเป็นใครนะครับ มีระบบควบคุมภายในไหม Internal Control มี Internal Audit หรือไม่ อันนี้คือ checklist ในกิ่งที่ 5 กิ่งที่ 6 นะครับ กิ่งที่ 6 จริงๆไม่มันมี 7 กิ่งเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย แต่ว่าในหน้าสไลด์เนี่ยมันได้เท่านี้ไม่งั้นมันจะเล็กมากจนมองไม่เห็นนะครับ ในกิ่งที่ 6 ก็เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเป็นของใคร IP วันนี้สุกี้ตี๋น้อยมีใช่เป็นของ BNN Restaurant Group ตั้งแต่ตั้งต้น แต่ถ้าวันหน้าเกิดแบรนด์ใหม่ขึ้นมา เกิดข้าวแกงตี๋น้อยที่ไม่ใช่สุกี้แบรนด์นี้จะเป็นของใครก็ต้องเขียนให้ชัดในสัญญานะครับนะวันข้างหน้าไม่ได้ทำแบรนด์อย่างเดียวทำแฟรนไชส์ให้เขาใช้ license ไปต่างประเทศอันนี้ต้องคิดเยอะเลยนะครับ นึกภาพ McDonald's นึกภาพ KFC นึกภาพ Starbucks ที่ไปทั่วโลกเขาคิดเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ มันก็มีว่าถึงเวลาแล้วถ้า แบ่งปันผลประโยชน์ใครได้ เลิกกันแล้วใครได้อันนี้น่าสนใจนะครับ ตอนที่คุณตันเอาอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนไปจอยเวนเจอร์กับ Alpha Group ที่อินโดนีเซียเมื่อปี 2557 เนี่ยนะครับ ก็คุยกันเรื่องแบรนด์เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาว่าจะเป็นของใครนะครับ อันนี้ข้อมูลเปิดเผยในตลาดหลักทรัพย์นะ เพราะว่าอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชนเนี่ยเข้าตลาดไปเมื่อปี 2557 และช่วงครึ่งหลังของปี 57 เนี่ยก็ไป JV Joint Venture 50-50 กับ Alpha Group ที่จาการ์ตาที่อินโดนีเซียนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผย อันนี้คือ checklist ที่เวลาถ้าเราจะคุยเรื่องสัญญาหนีไม่พ้นที่ต้องมีเรื่องแบบนี้นะครับ ONE Law Talk เนี่ยในส่วนที่เป็น In-House Training เนี่ย มาถึงตอนที่ 6 ผ่าน 6 ตอนแล้ว เดี๋ยวเหลือตอนที่ 7 ตอนที่ 8 ลองมาดูว่า เมื่อ pre M&A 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 นี่คือทำสัญญาแล้วนะ หลังจากนั้น post M&A หลังจากเข้ามาร่วมทุนเป็นหุ้นส่วนกันแล้วเนี่ยที่เรียกว่า PMI Post Merger Integration จะเกิดอะไรขึ้น มันก็มีเรื่องการปรับโครงสร้างทุน ทำให้ตัวธุรกิจทำให้งบการเงินมัน healthy ขึ้น การโอนกำไรกันในเครือนี่คือสิ่งที่จะพูดในตอนที่ 7 ตอนที่ 8 ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk นะครับ ตอนนี้ Subscribe ใน YouTube เนี่ยเข้าไปร่วม 5,000 แล้วนะฮะ 5,000 คนแล้ว ขอบคุณมากครับ